เฮ็ดจังได๋ล่ะให้เอื้อยช่วยหน้าให้บ่ <laughs>
อันจำมักเพชรดึงนะ แกะเลยบ่
แกะแกะมาแกะซอยกัน ลองซิมก่อนเด้อ
เอาทงฮกกี้ให้เฮาไง อืมไอ้
อืม ไป
ทำมือซี
เอาเจ้าจับใส่ลูกมาจับใกล้ๆพี่ อืมซิวลง
อืม
หืม
แซ่บ
คือรับตาจ้ะ แซ่บบ่
แซ่บบ่เผ็ด
แซ่บบ่แซ่บจ้ะป้าซำนี้ยังว่าบ่เผ็ด
อืมบ่บ่เผ็ดพอดีแล้ว
ว้าเบิ่งเนี่ยแนวกินเนี่ยมาใกล้ๆดูพวกละ โอ้ยข่อยโดนนายด้วยคันข่อยเห็นแมงวัน
ฝีมือแม่บุญตำแซ่บ
เออแซ่บอยู่บ่มี แซ่บบ่ แซ่บแซ่บแซ่บว่าติ อันใดแซ่บกว่าหมู่
เอ้ยแซ่บ
<laughs> ฮะ
แซ่บ
ตำคุงแซ่บบ่ โอ้ผู้นั้นรับบ่ถึงซ้ำอยู่ไกลโพด นี่สับหมักหุงก่อนสิตำหมักหุงก่อนมื้อนี้ อากาศร้อนอบอ้าว สับหมักหุงถ่าเด็กน้อยก่อนถ่าลูกก่อนยังไปเอาแนวกินอยู่สั่งลาบเนาะ อากาศสบายดีเด้อสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพ่อกับซอกแม่บุญมาบ้านเฮาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามให้กำลังใจคือเก่าสับหมักหุงก่อน ตำหมักหุงให้สร้างก่อนมื้อนี้สบุญซื้อหมูย่างมาแต่เซโน อากาศร้อนอบอ้าวดีเอลอ พี่น้อง สับได้หลายเติบแล้วแหละ สับเติมกัน ตามเอา น้องเพิ่นเอามาหุงมาแต่เฮือน มากับลูกชาย โอ้ลูกชายต้นไปเอาคลิปลงให้แม่ ถ่ายคลิปแล้วแล้วตัดแล้วล่ะบอกให้ลูกชายไปเอาลงให้อยู่พูนมีสัญญาณอยู่นี่สัญญาณบ่หลายพี่น้องป้าหน้ามืดมืดพี่น้องในช่วงนี้ตากแดดตากลมโอ้ยเนาะ เอฟ ซี คือสิจำบ่ได้ว่าซะบุญเอ้ยคือหน้าดำแท้ว่าซะ หาซื้อครีมกันแดดมาใส่ให้เด้อว่าซั่นเนาะ <laughs> ก็สร้างมันพี่น้องเอ้ย สบุญบ่ได้สนดอกเฒ่าแล้วเนาะสิได้ดำมันแหล่มันดำไปโลด คนบ้านนอกบ้านนาสิแหละเฮาขี่รถจักรตากแดดก็ต้องหน้าดำเป็นปกติพี่น้องเอ้ย บ่คือได้เพิ่นทำงานอยู่ห้องแอร์เนาะ ผู้เพิ่นมีรถใหญ่ขึ้นก็ขี่รถมีแอร์ก็หน้าขาว บุญขี่ตากแดดตากลม เพื่อมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ ถิ่มลงนี่ก่อน เฮ็ด เตรียมถ่าน้องๆเพิ่นก่อน อืมจังได๋เด้เนาะบัด เบิ่งสิตำก่อนตำถ่าก่อนทางน้องเพิ่นบ่ทันได้มายังไปเอาลาบซีดอยู่ ตำมะฮุ่งกันเด้อว่ายอดเด้อ ตำอีกแล้ว บัดนี้แหละสร้างสิเบื่อตำมะฮุ่ง <laughs> เฮ็ดถ่าน้องเพิ่นเด้ แต่ถ้าข่อยตำนี่บ่เข้มก็จางแหละบ่จางก็เข้ม เข้มๆจางๆ <laughs> เด้อ ถ้าขออนุญาตนั่งไว้สิเด้อพี่น้องเอ้ยคัดตัวเข้านั่งอันตะหมอบลายกันเลยเนาะ ฮะ แม่นสั่งแล้วสั่งลาบแล้ว ฮอดเวลาก็เลยออกไปเอา บ่นะจักแม่นอีหยังแหละ อ่ะเฮ็ดจั่งใดก็บ่คือตั้งหัวเข่า ใส่ตั้งหัวเข่าใส่กัน ถ้าน้องเพื่อน้องเพิ่นมา จางก็ได้เวลาเพิ่นกิน น้องเพิ่นก็รู้จักซื้อรู้จักใส่เด้อพี่น้องเอ้ยซื้อกระปุกใส่แป้งนัวใส่อันนี้ พาสะบุญไปทำงานแต่กี้พี่น้องเอ้ยไปทำงานอยู่ไทยเนาะ สะบุญ ไปขาย ไปขายส้มตำ ขายลาบขายก้อย อยู่ตลาดอมรพันธ์ ใกล้โรง เอนั่น อยู่ตลาดอมรพันธ์ ขายดี ดี อย่างเด้บักอ้ายเล่นมาอย่างเด้ตึบๆใส่ลงคลิปได้ ยังล่ะ คลิปฮอดแล้วบ่ นอนแล่นมายังซะ คลิปลงยังบ่ฮอดบ่ เอาคือมาซะ หึ มันอยู่พุ่นบ่มีโฮมบ่ ลงได้ได้คลิปนะ แม่ถ่ายคลิปได้อันนี้ แม่บ่ทันได้บ่ เอาคือซ่าแท้ มาเบิ่งดูมาให้แม่ดู หึ พี่มาข้างนี่ โอ้โหมาเลยน้องๆเลย เบิ่งลองคลิปกัน เด้อสบายดีป้าลุง เบิ่งเบิ่งคลิปกัน คือมาไวแท้คลิปบ่ทันฮอดก็มาเลย มาเด้อมีข่อยตำจักสิแซ่บบ่แซ่บได้อีหล่าอีนางเอ้ย
โดยสบาย
เด้อสบายดีเสียบน้ำพอสร้างเด้อแม่บุญลุกมื้อนั้น เสียบแน่บักละเสียบน้ำให้สร้างแน่ล้างมือ
ว้าวแม่บุญตักเอง
เด้อ ทำเองแล้วข่อยบ่จางก็เข้มได้สร้างสั่ง สร้างว่าเอาเข้มๆจางๆเด้อจ้ะมาสบายดีแล้วบ่เจ้า มาได้ไหมโอเค ใช่บางเด่นนะ เอ๊ะมาเนี่ย
เด้อ
คือบ่มาสบายดีไม่ถ่ายคลิปอยู่ อืมสบายดีป้าลุงแล้วก็เคะทงแหละ
โดยสบายดี
ดักนะบ่บางเด่นนี่
ตามโลด
เคะเคะเคะลูกเอากู้ขึ้นศาสตร์นะ
อนามัย แสบดังเลยแม่บุญจำเพชร
ยังออกทง <laughs> จับปักเผ็ด
ผู้ประจับตานะคะ
มามาพี่น้องเลย
เอาไหม ถือถือถือนะ มันแกะยังไงน่ะ <laughs> วิ่งมาแกะ
มามาแกะกับข้าวเด้อ แล้วคกคืออยากขวำแท้
โอ้ ฮะ
คกสากกระสันโพด
มาแบบนี้เลยมันจะแซ่บ
คกสิขวำติ <laughs>
แสบดังเลย
อ้าวเสบดังกันไปล่างลูก ไปช่วยนะ
มือเจ้าเพชรมันทอง
อืม เฮ็ดจังได้ล่ะให้เอื้อยช่วยนะให้บ่ <laughs>
มันจะมาเพชรลืมนะ แกะเลยปะ
แกะแกะมาแกะซอยกัน บังซีมก่อนเด้อ
อ่ะเอาลงฮอกกี้ให้ห้อง ไอ้
อืม
ดิ
อืม อื
มันตาแซ่บอี
เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อ
เพราะว่าแม่บุญตำนี่น่ะ
หืม
แบบ ถือกับเฮาเลยแบบมันบ่เผ็ดแม่นบ่ จะบ่มักเผ็ดบ่
เอาเผ็ดๆแน่
อืมหมักพริกอยู่น้ำครกเลยจักเผ็ดจักบ่เผ็ด
ในบุญกะ
หืม
เอาเผ็ดๆแน่
บ่แล้ว
หมักพริกเบิดเท่านี้ บ่เผ็ดแล้วจะได้หัวนอนเจ็บท้องกระเพาะขึ้นว่ะ
บ่เอาเผ็ดเด้อเฮาบ่มียากระเพาะเด้
อบไก่ได้เหมือนใส่ไข่
ถอดน้ำถอดน้ำ มาเด้
ไอ้บุญอย่าซูนเด้อมันสิมันสิอันนั้น
อมาเด้อ อืมคือบ่เฮ็ดสองถุง
อืม
อย่าอย่าอย่าซูนอย่าซูน
โอ้แซ่บแซ่บ ว้ายใครไปกินบ่แซ่บมื้อนี้แม่นมื้อหน้าแม่นบ่ตำ
แซ่บแล้วแม่แม่บุญตำน่ะ
อืมแม่บุญแฮงมักย่อง
เนาะ
ไม่แซ่บไม่แซ่บเลย
บ่ได้เฮาย่องแล้วแม่เฮาเฮาตำแซ่บแม่นบ่แม่บุญ
แม่บุญมักตำมะฮุ่งมักตำใส่มะกอก
อ้ายมากระทินนำ อ้าวไม่บุญผักกระโดนมากระทิน
บ่แซ่บ
บักละจับ หาม จับโทรศัพท์กลับกล้องมาในลูกอืมกลับกล้องหลัง ให้กลับกล้องหลังปินมาอืมปินหน้าไปรถ เออปินหน้าใส่เจ้าแล้วกลับกล้องหลังทั้งเทิงนะคือบัดนี้ ชิมดูมิ แซ่บๆเลย
ข้าวมือซี
เอาเจ้าจับใส่ลูกมาจับใกล้ๆพี่ อืมซิวลง
อืม
หืม
แซ่บ
คือรับตาจ้ะ แซ่บบ่
แซ่บบ่เผ็ด
แซ่บบ่แซ่บจ้ะป้าช้ำนี้ยังว่าบ่เผ็ด
อืมบ่บ่เผ็ดพอดีแล้ว
ว้าเบิ่งเนี่ยแนวกินเนี่ยมาใกล้ๆดูพวกละ โอ้ยข่อยโดนนายด้วยคันข่อยเห็นแมงวัน
ฝีมือแม่บุญตำแซ่บ
เออบ่แซ่บมื้อหน้าข่อยบ่ตำได้
เด้อ้าลืมลาบ เด้ดิ นี่
ลาบเฮา
ฮะ
ใครแหน่มันมีหมูใส่ลาบเฮา
เด้อพี่น้อง โอ้แซ่บได้
จะว่าลาบไผนี่ลาบเฮาแหละ
ลาบซีน
ลาบเฮาแม่บุญ
ใครอยากกินถั่วก็ใส่กันจักหน่อย
เอาเต็มๆเลยแม่บุญ
ดิอ่ะ
เฮามักกินถั่ว
เด้อเบิ่งเด้อหน้าตาเด้อพ่อแม่พี่น้องลูกมาเอานี่กัน นี่ ผ่านนี่ก่อนไล่แมงวันนี่แหละ เอาถ้วยมาอีกนี่
ไปไหมไปไหม
ปิ้งหมูได้มาแต่เซโนเบิดถ้วยแล้ว
เบิดไปเด้ถวย
มาแล้ว
เพราะมันใส่ถุงยางเอาพักนะ
เอามาดิ คำไม่
อืมอืมก็แซ่บ
โอ้
หมูมันคือเป็นสีแดง
โอ้หมูย่างเซโนได้สามสิบพัน
หึสามสิบพัน คือแพงเนี่ย
คอหมูย่าง หูหมูย่าง
แพงเขาบอกเอามาขาย
ถ้วยบ่มีว่าบัดนี้เฮ็ดจังไดบัด
หมดแล้ว นี่นะแม่บุญเอาถอกชะนีนี่เขาก็จ้ำกินโลด
เบิ่ง
ตับนำอีก มีไส้อีก
ยังนะเปิดเฮ็ดมายังใกล้ๆนี่ถ่ายคลิป
เอาถอกชะนีโลดแม่
เออใกล้ๆไกลๆน้ำน่ะแม่นจังซั่นน่ะ เบิ่งใส่นี่แหละจามเลย
เอาอีกเอาอีกไอ้
โอ้แซ่บได้โอ้ อืมแซ่บเด้จริงๆเพิ่นเอา มาเด้อมาเด้อได้เวลา จังได๋เนาะเพิ่น
เบิ่งแม่บุญ
อ่ะอันนี้เจียวเพิ่นนี่สิเงียง อันนี้เจียวเพิ่นเอาไว้ก่อนตรงนึง มันจะไปเชะใหม่ อันนี้ทางบ่าวพัดเพิ่นซื้อมา ต้มมีอันนี้นี่ นี่ทองแม่ซื้อมาน้องเมย์ซื้อลาบ ให้ถ้วยเดียวจะได้เยอะกันได้อีหล่ะเอ้ยบัดนี้
หมักตำบักหุ่งนะ
บ่แล้วอันนี้ได้แบ่งอ่ะเนาะ ก็เยอะแล้วเนาะหาคน
เยอะเอาหรอนะ
แบ่งเนาะ
คือเขาเฮาเดซะ
อืมเอิ้นพอสร้างมาลูกเอิ้นพอสร้างเอาเอาเอา
โอ้ยเยอะ มาเด้อพ่อสร้างกินข้าว
เบิ่งเอาจับ จับจับตั้งนี่ จับกงลงเฮียงกันนะเอิ้นพอสร้างเพิ่นมา
พอสร้างเด้อกินข้าว
อืมอืม อ่ะไล่แมงวันถ่าลูกพอสร้างมาก่อนค่อยกิน
โอเคจ้ะ
อืม
โอเคจ้ะ
เออน้ำผักเปื่อเลย้เด้
โอ ตัวเบิ่งสีสันสีสันโอ้คือมืดมัวแท้มานี่ มาเด้อมาเด้อ มาตำหุงยื้อเอาเด้อเพราะว่ามันเบิดถ้วย
บ่ถวยแล้วบ่
แม่นยื้อเอา ขึ้นมาอีละ เคลียร์พื้นที่ลูก
เคลียร์เคลียร์
เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ อ่ามามาก็สิประมาณนี้แหละอาหารบ้านนอกบ้านนา
มาแม่บุญ
อ่ากินก่อนกินก่อนลงมือ อ่าสร้างขึ้นไป เจ้าผู้นั้นเราบ่เคยเข้ากล้องแค่บ่จัก
มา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 เอามาดูที่เขาเนาะ
ฮะเอ้า
<laughs> เสียงมัน
อ่าอ่าอ่าเอิ้นป้าลงกินน้ำอีละ
มาเด้อปลาลุงกินข้าว
เออ เลย มามา
มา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 
มามามา
มา
ไปอีกไม่หนึ่ง
อ่ามา บ่อนได้ไกลก็ยับเขาผู้ใดใกล้ก็ยับออก
คนได้ไกลยื้อใช่เด้อ
<laughs> ตามหุงแล้วมันบ่มีถ้วยเยอะเอา
ใช้
แม่บุญเอาไหม
อ่าอ่ากินกินกิน
มามาได้แล้วหมอน้อยเป็นได้เลย
โอ้ไปแล้วบ่ต้องห่วงนะเพิ่นกินแล้ว
ป๊บเลย ป๊บเลย
เพราะว่าซื้อกันหมูมาสองถุงเด้
โอ้
เอาอยู่ไกลแท้น่ะ
เราเคยใหม่เนาะ
ใช่แล้วเพิ่นเป็นเคยไหมเนาะมาใหม่มื้อนี้
เคยใหม่อยากอายได้
ได้กินข้าวข้าวกล้องได้เจ้า <laughs> อ่าเอิ้นป้าลุงเด้ออีหล่าเด้อ
มาเด้อป้าลุงกินข้าว
เด้อเด้อกิน
นำน้อง มี
เป็นจังได๋บ่ข่อยตำมะฮุ่งมื้อนี้เอาลงได้แม่น้องเมย์
แม่บุญบ่กินน่ะ
เอากินก่อนเดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปแล้วแม่สิกินน้ำลัง กินกิน เยอะเด้อตำมะฮุ่ง มามาเป็นตาแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย อาหารเที่ยงมื้อนี้ อ้าผู้เสียงหัวผู้เดียวอยู่ใน <laughs>
อืม
จักเป็นจังใดแหละจักจางจักเข้ม หัวผู้เดียวได้จะได้อยู่เฮือนก็ได้ อ่ะปล่อยให้ทั้งสร้างคิดข้าวกินน้ำก่อนมื้อนี้
เด้มันก็กิน
อ่ากินเอาไปละแบ่งไปทั้งถงพักไปทั้งพอสร้างพุ่นแน่อืม
เออเป็นได้ตำหงอะ
จัก จักเป็นจังใดกินไปตำไป แซ่บบ่แซ่บบ่จัก <laughs> อ่ะเนาะให้กินข้าวกินน้ำก่อนจบสำนี้ก่อนเฮาก็ได้คลิปก็ได้พ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เบิ่งคลิปและบ่ขาดโฆษณาไปแล้วให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อนจังพ้อกันใหม่ตอนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพู้นแหละ สบายดีเด้อ